เป็น นะครับ ซึ่งจะมีความจุที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้าน ตอนนี้ก็เป็นพื้นที่เพาะปลูกนะครับสี่อำเภอนะครับ ห้าอำเภอครับก็มีกันทรวิชัยด้วยนะครับตัวนี้ ก็ทำให้พื้นที่ของค่าเฉลี่ยเพียง ประมาณ สามสิบ ล้าน เพราะนั้นก็จะเห็นว่าปริปริมาณน้ำพอดีนะครับตอนนี้เก็บกักน้ำนะครับ ก็คือเป็นที่น้ำท่วม เป็นพื้นที่น้ำท่วมที่เก็บน้ำไว้ เพื่อที่จะมาใช้ในการระบายนะครับในเก็บน้ำนะครับ ส่วนตัวนี้เขาเรียกว่าอ่าง อ่างก็คือเป็นที่เก็บน้ำ ที่น้ำอยู่นะครับอันนี้เป็น ครับณตอนนี้ก็ปริมาณน้ำในเขื่อนนะครับก็มีอยู่ที่หกร้อย หกสิบห้าล้านนะครับหรือคิดเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของความจุนะครับซึ่งก็มากกว่าค่าเฉลี่ยที่มีเก็บในในอดีตนะครับซึ่งในอดีตก็มีความจุเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเห็นได้ว่าปริมาณน้ำณตอนนี้เราสามารถที่จะรับน้ำได้อีกเยอะนะครับก็ได้อีก หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ ล้านนะครับเพราะฉะนั้น ปริมาณฝนที่ตกลงมาณตอนนี้นะครับก็เป็นผลดีนะครับก็ทำให้ในพื้นที่การเกษตรเองนะครับก็ได้รับน้ำทั่วถึงนะครับแต่เราก็ยังมีการส่งน้ำนะครับในคลองเข้าไปเสริมฝน ซึ่งซึ่งได้เกิดฝนทิ้งช่วงในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ทำให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปด้วยความง่ายขึ้นนะครับทำให้น้ำทั่วถึงแปลงเกษตรครับ แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมานะครับตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบห้านะครับณ ณเมื่อวานนี้นะครับก็มีปริมาณน้ำที่ไหล ลงอ่างเราทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสามล้านครับ